สวัสดีค่ะทุกคนนิวเองค่ะ วันนี้เรากลับมาในเกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า Camping อันนี้เป็น part ที่สองแล้วนะคะที่นิวทำเพราะว่า part แรกนิวเล่นไม่ผ่านสักทีอะค่ะ นิวก็เลยมาสานต่อเรื่องราวด้วย part ที่สองนี้แล้วกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ทุกคนคะ นิวเจอบางสิ่งบางอย่างอยู่ในน้ำนี่ค่ะ มันคือ นี่คือฮิปโปใช่ไหม โห ตัวเล็กมากเลยลูก พอหัวมาโคตรน่ากลัวเลย Very good เฮ้ย ได้กบอีกแล้ว มันกบมาจากไหนวะเนี่ย ฉันได้ร่ม แล้วมันมาจากไหนวะ อู้ ทางนี้รอดจริงด้วยทุกคน ไปดิ ลงมาเลย รอบนี้จะเป็นอะไรนะทุกคน หมี ฉันเกลียดหมี เข้าใจไหม เรื่องราวต่อจากนี้แหละค่ะ ที่นิวยังไม่ได้เล่น เพราะนิวอยู่คนเดียว และนิวก็กลัวเกินไป แล้วก็ออกจากเกมไปค่ะทุกคน เยี่ยมจริงๆ อยู่กันหลายคนรู้สึกดีใจ แต่อีกหน่อยนิวก็ตายแล้วนะ ฉันต้องใช้เลือดของฉันอันน้อยนิดให้คุ้มค่าที่สุด โอ้ สงสัยหมีจะโดนกับดักแล้วมั้งทุกคน พวกเราก็มานั่งพร้อมเพรียงกัน น่ารักเหลือเกิน หนูรู้อะว่าหลังจากเนี้ยฝนจะตก ไม่ตกเหรอ อ้าว อะไรเนี่ย โอ้ไม่ นิววี่ ถูกจับตัวไป ตามหาและช่วยเธอเอาไว้ แล้วฉันถูกจับมาได้ยังไงวะเนี่ย แล้วมีคนออก แล้วให้ฉัน แล้วจะให้ฉันอยู่คนเดียว เยี่ยมไปเลย ฉันถูกจับและฉันก็ถูกเพื่อนๆของฉันทิ้งฉันไป เยี่ยมจริงๆ ไม่คิด อ๋อ มันเป็นหล่นแบบสุ่มนี่นาใช่ไหม โอ้ เข้าใจแล้ว ของใน game pass มันก็จะหล่นแบบสุ่มให้เราแบบนี้นะคะทุกคน ใช้ได้สี่ครั้งนะคะ โอเค ฉันจะเก็บไว้อย่างดีเลย กลางคืนมาถึงแล้วทุกคน เสียงหมีโดนจับไปแล้ว ใช่ คิดว่านะ มันจะเกิดอะไรขึ้น มีคนถูกลักพาตัว <gasps> ฉันอีกแล้วเหรอ <laughs> ความโชคดีนี้มันอะไรกันน่ะ เยี่ยมจริงๆ ความโชคดีของฉันที่ถูกจับตัวมาสองรอบติด เยี่ยมไปเลย หวังว่านายจะหาเราเจอนะ เดี๋ยวฝนมันจะตกแล้วฉันก็จะตาย ให้ตายเถอะ นั่นไง ไม่ โอเคล่ะ โอเคค่ะ เราจะใช้เม็ดคิดนะคะ ถ้าเลือดเราหมด ขอให้ผ่านคืนนี้ไปโดยเร็วด้วยแล้วกันนะ อีปีศาจบ้า จับฉันมาทำไมวะ สองรอบติดแล้วด้วย ความโชคดีนี้มันอะไรกัน ถามจริง ทุกคนคะ มีนิว ทุกคนคะ นิวมีอะไรจะสารภาพ นิวเล่นมาหลายสิบรอบ เป็นเวลาชั่วโมงครึ่งแล้วค่ะทุกคน นิวก็ยังไม่สามารถชนะเกมนี้ได้ค่ะ ตรงนี้เป็นช่วงที่จะมีคนหนึ่งถูกลักพาตัวนะคะทุกคน นิวก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นใครกันแน่ มันอาจจะโชคดีเป็นเราอีกแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ เอ่อ ใครนะ โอเค เพื่อนเราโดนจับตัวไปนะคะ เพื่อน เธออยู่ไหน อ๋อ เพื่อนเราออกไปแล้ว มิน่าละหาไม่เจอ เวเนย ไม่เป็นไร กลับแคมป์กัน ทุกคนเราโดนเพื่อนทิ้งอีกแล้วอะ นิวแบบ รู้สึก เศร้ามากเลยทุกคน นิวต้องอยู่คนเดียวอีกแล้ว ไม่เป็นไร นิวจะจบเกมนี้ด้วยตัวคนเดียวเอง เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ ทุกคนมันจะมีที่เขาบอกว่าความมืดกำลังครอบคลุมป่านี้ต้องไปที่ที่สูงที่สุด ซึ่งที่ตรงนั้นก็เป็นเสาที่เราชอบปีนขึ้นไปอะค่ะ มันจะอยู่ด้านหลัง เต็นท์นี้นะคะ โอเคค่ะ มันจะบอกว่าให้เรารีบวิ่งไปที่ที่สูงที่สุด ซึ่งตรงนี้เป็นที่ที่นิวคิดว่ามันจะสูงที่สุดของที่นี่แล้วล่ะค่ะทุกคน แล้วแบบเมื่อกี้ตกใจมากเลย กดเปิดประตูเต็นท์ไม่ได้ <gasps> อยู่คนเดียว อยู่คนเดียว สุดยอดไปเลย ฉันอยู่คนเดียวเนี่ย ฉันจะจบเกมนี้ด้วยตัวฉันคนเดียว เยี่ยมไปเลย ความมืดครอบคลุมมาถึงตรงนี้แล้วอะทุกคน สูงมากเลยอะ โอ้โห เสียง เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย อะไร อ้า เฮ้ย